คุยเล่าเมาท์ข้ามทวีป
สวัสดีค่ะคุณจารุณีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะต้อง
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ขอบพระคุณมากๆคุณจารุณีที่กรุณาเข้ามาอย่างฉุกเฉินนะคะพอดีเราอยากจะคุยเรื่องของการจัดการขยะเรื่องของปัญหาขยะที่เยอรมันเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
เอ่อเพราะว่าคุณจารุณีทำเอ่อธุรกิจร้านค้าใช่ไหมคะร้านอาหาร
ได้ อ่าของชำกับเอ่อตามสั่งค่ะ
อ๋อของชำกับตามสั่งเพราะฉะนั้นคุณจารุณีก็จะมีขยะเยอะ
อืม ค่ะ
หลายประเภทค่ะ
อ่าค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะนี่ไง
ค่ะ
อันนี้คือความแตกต่างแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ
คือพอดิฉันถามว่ามีขยะเยอะคุณจารุณีตอบทันควันว่าหลายประเภท
อืม
ใช่
แสดงว่าคุณจารุณี
คือเรา
แยกขยะ
มีการแยกขยะค่ะ
มีการมีการจัดการขยะของตัวเองถึงทำให้รู้ว่าตัวเองมีขยะหลายประเภท ต้องทำยังไงเหรอคะหรือว่าเอ่อมันเป็น
ใช่แล้ว ค่ะ
เอ่อ
เป็นหน้าที่ค่ะเป็นหน้าที่
อ่าเป็นหน้าที่ค่ะ
ดิฉันถามไม่เป็นเลยตอนนี้พอพูดคำว่ามันเป็นหน้าที่
<laughs> อ่ะคุณจารุณีเล่าให้ฟังสักนิดว่ามีการจัดการขยะของตัวเองยังไงบ้าง
นั่น
คือส่วนแรกถ้าเกิดเราจัดการบริหารดีนะคะก็เป็นการประหยัดไปในตัวสำหรับเราด้วยในกรณีที่หนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นผลดีกับส่วนรวมด้วยเพราะขยะที่เราจะทิ้งนี้เราจะต้องจ่ายเอง
อ่า อ่าค่ะ
ทุกครัวเรือนใช่ไหมคะก็เขาก็จะระบุไปว่าฉันมีครอบครัวเนี้ยกี่คนกิจการฉันน่ะมีเอ่อเท่าไหร่คนทำงานเท่าไหร่เราก็จะต้องสั่งไอคอน
ค่ะ อ่า
contain เล็กอะค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือคือจะร้อยยี่สิบลิตรสองร้อยสี่สิบลิตร
อืม
อืม
ครึ่ง ครึ่งครึ่งตันเหรอคะ
ฮ่าฮ่า
อ่าพันลิตรอะค่ะ
ฮ่า
อ่าห้าห้าร้อยลิตรอะค่ะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็หนึ่งพันลิตรก็คือสี่ร้อยใหญ่
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าสี่ร้อยใหญ่นี่คือกิจการใหญ่นี่ก็จะมารับทุกอาทิตย์
อืม
อืม
นะคะ
ค่ะ
ค่ะก็จะมีตามตารางที่ส่งไปให้ดูอะค่ะว่าเจ็ดวันบอกไหมคะสีเขียวสีดำสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ อ่าเป็นชนิดของขยะ
แล้วก็ถ้าตามครอบครัว ปกติก็จะเป็นสองอาทิตย์ที
อืม
ประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะแสดงว่าตอน็ที่คุณจารุณีบอกว่าจะได้จะต้องสั่งคอนเทนเนอร์ก็คือหมายถึงถังขยะใช่ไหมคะต้องขอต้องสั่งซื้อถังขยะมา
แล้วก ใช่แล้วค่ะใช่ค่ะใช่แล้วก็รับผิดชอบไปแต่ละครัวเรือนก็รับผิดชอบไป
อืม
เมื่อกี้นี้
เอ่อคือขยะนี้เราจะจะเอาไปเราไม่มีไม่เขาไม่มีรถขยะมารับทุกวันคือจะมีตามตารางอย่างที่บ้านนี้ก็อาทิตย์นี้จะเป็นสีเขียวสมมุตินะคะก็
อืม
ค่ะ
เพิ่งมาเอาไปวันนี้ตอนเช้าพร้อมกับเอ่อบิโอไบโออะค่ะ
ค่ะ
มาเอาไปสองอย่างค่ะ คือว่าคือถังขยะอ่าไบโอมูลเนี่ยนะคะคือเราเสร็จอาหารที่ลูกค้าทานไม่หมด ใบไม้เอ่อเอ่อเศษเอ่ออาหารเปียกอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เขาสามารถเอาไปทำเป็นพลังงานได้หรือว่า
อืม
อืม
เอาไปเป็นเอ่อข้าวหมูอะไรก็เราก็ไม่ทราบแล้วแต่คือ
ค่ะ
เป็นปุ๋ยได้ค่ะ
เขาจะเอาไปจัดการ
ค่ะ
อ่าใช่ค่ะคือเอาไป
ค่ะ
อาจจัดการเอ่อเป็นขยะเปียกอะค่ะเราต้องแยกนะคะ
ค่ะ อ่า
อืม
แล้วก็มีขยะอีกลักษณะหนึ่งคือสีเขียวนี่ก็คือมีทั้งกระดาษพลาสติกที่ไปรีไซเคิลได้เอ่อจะเป็นกระป๋องกระป๋องโลหะอะไรใส่เข้าไปได้อันนี้ก็จะไปแยกเป็นรีไซเคิลอีกต่างหากนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเอ่อ bio ที่พูดได้ฟังแล้วก็มีอีกอันนึงคือของที่ไม่สามารถจะแยกได้อีกแล้วก็คือเอ่อเป็นถุงดำหรือว่าเป็นเอ่อเอ่อสีดำก็คือเอ่อแผ่นพลาสติก
ค่ะ
เศษฝุ่นเศษละอองที่เราปัดกวาด
อืม ค่ะ
นะคะประเภทเนี้ยของที่ว่าเราไม่สามารถจะแยกได้แล้วอะนะคะเออแล้วถ้าครอบครัวเล็กๆก็เป็นเศษน้ำมันเศษอะไรที่เรา
อืม
รีไซเคิลไม่ได้ก็คือเอาเอาใส่ถุงแล้วทิ้งไปอันนั้นก็เอาไปเผารวมนะคะ
อืมค่ะ
แต่ถ้าเป็นกิจการร้านอาหารร้านอะไรที่มีน้ำมันเยอะ
ค่ะ
น้ำมันที่เขาจะไม่เทลงท่อเลยนะคะ
เอ่อค่ะ
ไม่ได้เลยนะคะเขาก็ไม่เอ่อไม่ล้างรถที่ตามถนนก็ไม่ได้ค่ะต้องถ้าล้างนี่เอ่อต้องไปล้างที่ศูนย์
อืมค่ะ
นะคะไม่เหมือนบ้านเรายืนล้างหน้าบ้านเลยอย่างเงี้ยไม่ได้
อ่า ค่ะ
เป็นอ่าไม่มีสิทธิ์จะล้างตามถนนนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็เศษน้ำมันมันจะลงไปตามท่อ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นปั๊มน้ำมันหรือว่ารีไซเคิลน้ำมันนี่คุณก็จะต้องเอาไป เอาไปเอ่อจะมี ศูนย์รวมอะค่ะคือคือถ้าเราไปรีไซเคิลน้ำมันก็คือศูนย์เขาจะจัดการน้ำมันเศษของน้ำมันของเราไป
อืม
แล้วถ้าร้านอาหารที่ใช้น้ำมันมากก็จะต้องแจ้งค่ะแล้วก็จะมีคนมาเก็บอย่างที่ร้านนี้ไม่ไม่มากมายเพราะเราเป็นลักษณะผัดเราไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ขายเอ่อเฟรนช์ฟรายอะไรของเขาแบบเยอะแยะที่ใช้น้ำมันเยอะแยะ
ค่ะ
อ่าเราก็เลยไม่ได้เอ่อถึงขั้นที่จะต้องไปเอ่อแจ้ง รีไซเคิลเศษน้ำมันเก่าของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
ก็อ่ามีจุกจิกไปอีกก็คือเอ่อมีแยกเอ่อ แก้วที่เขาจะเอากลับไปรีไซเคิลเดือนหนึ่งมารับหนึ่งครั้ง
อืมค่ะ
หรือว่าเศษต้นไม้ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเอาใส่ใน
ค่ะ
bio เอ่อเอ่อ contain ของเราก็ได้หรือว่าถ้าเราตัดเยอะมากเราก็ดูว่าเขาจะมารับเมื่อไหร่เราก็แจ้งไปเขาก็จะมารับค่ะ
อืม อ๋อต้องแจ้งเพิ่ม
ที่เขาเอาไปรีไซเคิลได้หมดเอาไปถม เอาไปถมอะไรอะไรได้หมดค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์เก่าอะไรที่จะทิ้งก็ต้องแจ้งเหมือนกันใช่ไหมคะชิ้นใหญ่ๆอ่า
เราต้องแจ้งค่ะแล้วก็ครอบครัวหนึ่งนี่สามารถที่จะอ่า อ่าแจ้งไปที่อ่าอำเภอที่ตัวเองมีบ้านเลขที่อะค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะมีการมารับเดือนหนึ่ง หนหนึ่งถึงสองหนแล้วทั้งปีเราก็มีสิทธิ์ที่จะแจ้งได้สองหนต่อหนึ่งคน
อืม อ๋อค่ะ
นะคะ ถ้าเราไม่แจ้งเนี่ยเราก็จะต้องเอาไปทิ้งแบบเสียสตังค์
อ๋อค่ะอืม
อืม ทิ้งที่ไหนคะ
หรือว่าเราย้าย
ทิ้งทิ้งที่ไหนทิ้งที่ไหนคะทิ้งแบบเสียสตางค์
ค่ะใช่ เราเราก็ต้องไปทิ้งที่ตรงตรงไหนที่เขาแจ้งไว้เมืองไหนมีที่เอาไปทิ้งได้เราก็ต้อง
อืม
อ๋อ
ไปเสียสตังค์แบบเอาไปแล้วก็เขาก็รับเขาก็มีที่ให้เราทิ้งแล้วเราก็
จ่ายตังค์
จะสักสิบยี่สิบยูแล้วแต่ปริมาณของเรา
อืม
อืม
นะคะถ้าเราเอาไปทิ้งเป็นแบบครึ่งคันรถเลยนี่ก็อาจจะต้องเสียหลายตังค์
ค่ะ
อืม
คือเขาจะชั่งเป็นกิโลเลยอะค่ะ
ช่างเป็นกิโลค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะก็คือต้องจ่าย
อืม
สมมติว่าเราสมมติว่าเราจะต้องย้ายบ้านด่วนอย่างเงี้ยกระทันหันใช่ไหมคะ
ตังค์ อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็อาจจะสั่ง contain ที่ว่าเขามีบริการเนี้ยมามาขนของมาทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
ว่าเราเราเขี่ยเอาไปทิ้งเอง
อืม
คือเราก็ต้องไปจ่ายสตังค์แต่ทีนี้ถ้าเราวางแผนอยู่แล้วเออสิ้นปีฉันจะย้ายบ้านอย่างเงี้ยนะคะดิฉันก็จะพยายามเริ่มลดสต็อกแล้วเพราะเพราะว่าดิฉันสามารถเอ่อแจ้งทิ้งฟรีได้อะปีปีนี้อะสองสองปีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฉันกะว่าก็จะแจ้งสองทีแบบ เสื้อไหนที่เราไม่ใช้เราก็เอ่อเก็บเก็บไว้แล้วก็พอถึงเวลาเขาบอกว่าโอเคเขาจะมารับของเราเราจะต้องทำทำนัดไปแล้วเขาจะบอกว่าโอเค คุณได้ปริมาณคุณประมาณเท่าไหร่เขาก็จะไปรับ ของเราคืนโดยที่ว่าเรา เราก็เอาออกไปที่ถนนได้อย่างเงี้ยถ้าปกติอยู่เฉยๆจะออกไปวางไม่ได้ค่ะ
อืม ค่ะ คราวนี้ในส่วนที่บริการมารับเอ่อตามเอ่อตารางที่ว่าเนี่ยเราต้องจ่ายไหมคะจ่ายเงินไหม
เราต้องจ่ายคือถ้าเราเอาออกไปเราก็ต้องจ่ายเพราะว่าทุกทุกทุกไอ้ contain นะคะมันจะมีเอ่อเอ่อเหมือนเหมือนลายอะสติกเกอร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็จะบอก number เขาก็ก่อนที่รถมันจะเอาขึ้นมันก็จะเอ็กซเรย์เอออันนี้ของใครบ้านหลังไหนมันจะรู้หมดเลย
ค่ะแล้วเขาเก็บเงินยังไงคะไปเก็บเงินเรา
อ๋อ
ก็ก็รายปีค่ะพอรายปีมาเขาก็จะระบุมาหมดเลยเก่งมากเขาจะบอกเลยว่าวันที่เท่านั้นเออ
ที่เขต อ๋อ
วันที่เท่านั้นเท่านี้ออกมาหมดเลยค่ะแล้วก็เป็นค่ะแล้วก็เป็นอ่าต่อครั้งอย่างต่อครั้งของดิฉันนี่มันเป็นคอนเทนเล็กก็ครั้งละประมาณห้ายู
ทิ้งเท่าไหร่อ๋อ
ห้า
อืม
แล้วก็
ยูโร
ค่าค่าถังนี่ปีหนึ่งสองร้อยกว่านะคะแล้วก็คูณห้ายูที่เราเอาออกไป
ค่ะ
อ่าแต่ละครั้งทั้งปีอะค่ะว่าเอาออกไปกี่กี่รอบแล้วก็บวกบวกกัน
อืม อืม
ก็แค่แค่นี้อะค่ะคือถ้าเราไม่เต็มเราไม่เอาออกไปเราก็ไม่เสียสตังค์
อืม
แต่แต่แต่ค่าถังรายปีนี่สมมุตินะคะว่าถังเล็กนี่ร้อยหนึ่งถังกลางสองร้อยถังใหญ่ห้าร้อยคุณต้องเสียอยู่แล้วชัวร์ๆนะคะ
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ค่าค่าต่อต่อต่ออาทิตย์ถ้าคุณขยะเล็ก ก็เอ่อไม่ต้องลากออกไปอาทิตย์นั้นเขาก็ไม่คิดเพราะว่ามันจะเลเซอร์ตามที่ว่าอ่ะถังมันถังก่อนจะยกมันจะเลเซอร์ก่อนว่าเป็นถังใครถังใครใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
ก็จะ
ค่ะค่ะก็ก็เหมือน
เออ
เลย
ก็เหมือนมีบาร์โค้ดบอกไว้อะพอส่องแสงมาปั๊บก็จะรู้ว่าของใคร
คือถ้าถ้าเป็นถังไม่ใช่ของเขาเอาถังอื่นมาเขาก็ไม่บริไม่บริการใช่ไหมคะ
คือมันถ้าสมมติว่าเป็นถังแบบไม่อ่ามันบอกว่าเหมือนกับว่าโอ๊ยไม่รู้จักอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ยก
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็มันก็จะไม่ค่อยมีมันจะไม่มีการสวมรอยอะค่ะ
อืม
แล้วถ้าสมมติว่าถังนี้เขาไม่ยกนะคะเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเตะหน้าเขาแต่สมมุติว่าเขาดันไม่เห็นถังของเราแล้วก็ขี่ผ่านไปยกบ้านหลังอื่นต่อไปสมมุตินะคะเรา ก็โทรไปแจ้งได้ว่าทำไมของฉันไม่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 ได้เลียค่ะไม่ได้เออ
ไม่ยก อืม ไม่ได้ยกทิ้ง
เออไม่ไม่ยกไปค่ะเขาก็จะต้องย้อนกลับมายกให้เราในวันรุ่งขึ้นอะไรก็ว่าไปเป็นกรณี
อ๋อ
อืมแต่เขา
ไป
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาจะมาตามวันที่ที่ระบุไว้ว่า
ใช่ ตามตารางค่ะใช่
อ่ะ ตามตาราง
อ่า
แล้วค่ะ
นะคะ
แล้วถ้าเผื่อยกออกมาผิดประเภทเขาก็ไม่ไม่เก็บให้ใช่ไหมคะ
เขาก็ไม่เก็บให้ค่ะบางทีลืมก็ผิดประเภทก็คือวันนี้เขาจะจะมาเอาสีเขียวเขาก็จะเอาแต่เฉพาะสีเขียวอ่ะวันนี้มาเอาสีดำเขาก็จะมาเอาสีดำเพราะว่าเอ่อมันก็เป็นตารางรถเหมือนกันเพราะว่าเขา
อืม
อืม
จะต้องเอาไปรีไซเคิลตามจุดของเขาใช่ไหมคะ
เพราะว่ารถก็แยกประเภทเหมือนกันเขาเขาไม่ต้องคือ
อ่า
ใช่แล้วคือเราจะต้องแยกตั้งแต่ตัวของเราเลยคือ
อืม
อืม
จริงๆมันต้องเริ่มตั้งแต่ที่บ้านเลยแล้วก็เริ่มตั้งแต่เด็กอย่างอ่าไบโยนี่ดิฉันทิ้งฟรีเห็นไหม อ่ะเพราะฉะนั้นดิฉันก็แยกไม่ไปทิ้งสีดำ
ค่ะ
นะคะดิฉันก็ไปเอาทุกอย่างเศษอาหารเป็นทิชชู่ที่เขี่ยอะไรเงี้ยมันมันไปได้หมดค่ะ
อ่า
นะคะ
อืม
ทิชชู่นี้ไม่จำเป็นที่จะต้องทิ้งเอ่อขยะ เอ่อสกปรกอะ
ค่ะ
มันยังรวมกับขยะเปียกได้เศษเปลือกไข่เอ่อผงกาแฟ เศษใบไม้ที่ตัดอะไรเงี้ยจะเป็นไบโอหมดบิโอหมดเลย
อืม ค่ะค่ะก็เป็นคือเป็นถังถังขยะเอ่อสำหรับเอ่อพวกไซเคิลพวกรีไซเคิลได้พวกของที่ใช้ค่ะเป็น
ใช่เขาจะเขาเอาไป
พวกเศษอาหาร
จะไปทำก๊าซได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะเอาไปทำแก๊สได้ค่ะ
ค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะเอ่อดิฉันว่าบ้านเราอ่ะน่าจะเริ่มที่โรงเรียนเลยโรงเรียนอนุบาลอะไรพวกเนี้ย
อืม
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 เพราะเราฝึกผู้ใหญ่ไม่ได้แล้วผู้ใหญ่ไม้แก่มากแล้วบ้านเราดัดยาก
ไม่ คือคือที่
ค่ะ
น่าจะ
โรงเรียนน่ะสอนค่ะ คุณอรุณีที่โรงเรียนสอนค่ะแต่พอออกมาที่บ้านแล้วไม่มี
ค่ะ
อ่า
อืม
ค่ะ
ไม่มีการแยก
นั้นก็ต้องโอ๊ยถูกใจวันก่อนดูที่เขาบอกอะไรนะเอ่อ
อืม
ถ้าถ้าโรงเรียนอยู่ไกลบ้านลูกของเอ่อ ต้นนานาคาค่ะเขาบอกว่าก็ให้เรียนโรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้าน
นาคอน
อืมค่ะ
ค่ะ แต่ประเภทนั้นค่ะบางทีเราต้อง เอาเด็กเอาเด็กกลับมา
อ่า ค่ะคุณคุณจารุณีในส่วนของคุณจารุณีเองที่บอกว่าถ้าเอ่อจัดการกับตัวเองได้ก็คือให้ประหยัดลงไปได้นี่คือยังไงคะ
ได้มากเลยค่ะ
ค่ะ
ก็คือดิฉันแทนที่เราจะเอาไปทิ้งอ่าถังดำนี่เราจะเสียมากเลย
ค่ะ
ดิฉันนี่เดี๋ยวนี้นะคะเอ่อคือเราแยกเอ่ออาหารที่มันจะเหม็นจะพวกจะคาวเนี่ยมันจะเป็นไบโอไปหมด
อืม
และเอ่อขยะของดิฉันก็คือดิฉันทำอาหารขาย
ค่ะ อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเปลือกอาหารเปลือกไข่ถุงกาแฟอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปไบโอหมดเลยแล้วเราจะเหลือขยะแล้วเศษอาหารที่เขากินเนี่ยมันก็อยู่อยู่ในเครือข่ายเดียวกัน
อืม ค่ะ
สีน้ำตาลสีบางๆที่ฉันแทบจะไม่มีขยะสีดำ
อ๋อค่ะอืม ค่ะคราวนี้
ก็ประหยัดไป
ค่ะคราวนี้ขยะที่เป็นขยะพิษล่ะคะพวกเอ่อ อิเล็กทรอนิกส์พวกถ่านเอ่อถ่านไฟฉาย
พวกแบตเตอรี่แบตเตอรี่ต่าง
แบตเตอรี่นี้ก็คือว่าแบตเตอรี่นี้มันจะมีตามซูเปอร์มาร์ทหรือตามเอ่อห้างร้านใหญ่ๆเขาก็จะมีของให้เรา
ค่ะ
พอใช้เสร็จเราก็เอาไปทิ้งตรงนั้นแล้วก็จะจัดการส่งไปตามบริษัทที่เขาจัดการนะคะ
อ๋อเขาต้องเสียเงินไหมเราไปทิ้งเราไปทิ้งต้องเสียเงินไหมคะ
แล้วอย่าง ไม่เสียค่ะไม่เสีย
อ๋อ
ๆอืม
แล้วช่วงหลังดิฉันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
แบตเตอรี่นี่ดิฉันก็แทบจะไม่ได้ทิ้ง
เพราะว่าอะไรคะ
เราไม่ได้ใช้อะไรที่เป็นแบตเตอรี่แล้วอะน้อยมากเลย จะมีแค่มือถือเท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วก็เอออย่างแบตเตอรี่อันเล็กอันน้อยที่สมัยก่อนลูกลูกลูกชายนี่สามสิบสามสิบปีนี้แล้วเมื่อก่อนของเล่นทุกอย่างเราจะใช้แบตเตอรี่
ค่ะใช่พวกแบแบตเตอรี่พวกสำหรับรีโมทคอนโทรลอะไรต่าง
ใช่แล้วค่ะเกมบอยเกมบอลอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะเลยใช่ไหมคะแล้วดิฉันก็พยายามใช้ไอ้ที่ว่าเราเอาไปชาร์จได้
ๆอ่าค่ะ อืม
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่มีแล้วเป็นเพจเป็น PlayStation เป็นอะไรหรือเป็นตามอินเทอร์เน็ตที่เราไม่ได้ใช้แบตเตอรี่เลยฉันรู้สึกว่า
ส่วนมากก็ใช้ไฟฟ้าเลย
ปี ดิฉันไม่ได้ทิ้งแบตเตอรี่เลยนะคะ
อ่า
อืม
ค่ะแล้วถ้าเป็นพวกเอ่อทีวีกระป๋องสเปรย์หรือว่าหลอดไฟ
กระป๋องสเปรย์
ไม่ให้ทิ้งเอ่อลงใน ถังขยะธรรมดา
ค่ะ
คือว่าถ้าเราใช้เนี่ยบริษัทร้านทาสีร้านอะไรเขาก็จะมีแบบว่า เหมือนเป็นรูปรูปหน้ากากสีแดงเป็นรูป
อืม
ไฟไฟอะค่ะเราก็ต้องไปทิ้งตรงนั้น
อ
อืม
ตาม
ืม
ร้านค้าที่เขาขายสีขายอะไรเขาก็จะมีที่ให้ทิ้ง
อืม
อืม ค่ะ
ก็ถ้าทิ้งก็คือจะไปทิ้งที่ถังดำค่ะ
ค่ะ
คือบางทีง่ายก็ทิ้งอะทิ้งถังดำไป
อืม
แต่จริงๆแล้วพวกสีที่เหลือพวกอะไรที่เขาจะไม่ให้ทิ้งอ่ะเขาต้องไปแยกทิ้งแต่คนมักง่ายก็ทิ้งสีดำก็มีบางที่ฉันบางทีก็เคยไปทิ้งอะค่ะเพราะมันมันมันเหลือนิดนิดติดติดอย่างเงี้ยเราไม่ได้มานั่งเก็บบางทีเราก็แล้วก็เอาไปเผา
ค่ะ คุณ ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้ามันมันเผามากมันก็จะเป็นแก๊สพิษใช่ไหม
ค่ะ นะคะค่ะก็
คะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยอ๋ออ๋อเหรอคะคุณคุณจารุณีคะเอ่อ
แบตเตอรี่ใช่ไหมคะที่จะแบตเตอรี่เครื่องรถยนต์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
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 รถยนต์นี้คือในกรณีที่เราไปซื้อนี่เราจะต้องเสียค่าอ่าเอ่อนี่ดิฉันเพิ่งซื้อมาเจ็ดยูโรห้าสิบเป็นค่าแบบ อ่ารีไซเคิลนะคะ
อ๋อค่าบำบัดใช่ไหมคะต้องรวมค่าบำบัดด้วย
ใช่แล้ว ถ้าดิฉันซื้อมาใส่เองเนี่ยดิฉันต้องจ่ายเจ็ดยูห้าสิบ
อืม
แล้วเวลาดิฉันแกะของเก่าออกมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ดิฉันยังไม่ได้ไปคืนเลยไม่รู้ไปคืนที่ไหนได้
อ๋อเออ
นะคะ ดิฉันก็ไปขายคืนได้แต่ว่าจะไม่ได้เจ็ดห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
อืม
ถ้าเราไปเปลี่ยนตามบริษัทรถยนต์อย่างเงี้ยเขาจะไม่คิดส่วนนี้ของเราเพราะว่าเขาจะได้อันเก่าของเราไป
อ่า
เพราะ
อืม
ที่เขาจะรับผิดชอบ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
จะไม่ทิ้งกันค่ะ
อืม
ไม่ไม่ไม่ทิ้งกันข้างถนนอะไรเหมือนบ้านเรา
ค่ะ นะค่ะนะคะต้องขอบพระคุณมากค่ะคุณจารุณีค่ะได้ความรู้มากเลย
ค่ะค่ะ
นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เงินใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs>
ค่ะค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากๆเลยต้องขอประทานโทษด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ค่อย
คือ
ชัดเจนเท่าไหร่
คุณผู้ฟังอาจจะฟังได้ชัดเจนแต่เราแต่เราเราหูฟังเราฟังไม่ไม่ได้ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กว่าเราใช่ไหม อ๋อ อ๋ออ่ะก็ก็ยังดี
นะเป็น <coughs> นะ ที่คุณผู้ฟังฟังชัด
ว่าถ้าคุณผู้ฟังฟังได้ชัดเจนเพราะว่าเป็นประโยชน์
แต่ถ้าสมมติ ฮะแต่ถ้าสมมติว่าฟังแล้วเราไม่ได้พูดอะไรนี้ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ยินชัดเจนนะคะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
นะคะแต่ก็ได้ประโยชน์จริงๆนะคะว่าสิ่งที่ระบบจัดการของเขาเห็นไหมคะสิ่งหนึ่งที่เมื่อสักครู่นี้คุณจารุณีบอกอะว่าถ้าเป็นขยะที่มันมันมันเป็นพิษ
เป็นพิษ อืม
คนซื้อต้องต้องจ่ายก่อน เวลาไปซื้อใช่ไหมคะอย่างแบตเตอรี่เนี่ยต้องต้องมีค่าบำบัด
อ้าว แบตเตอรี่ดิฉันก็เพิ่งเปลี่ยน
อ่า
เหมือนกัน
มีไหม
ดิฉันก็ยังได้เงินลดราคาจากตัวราคาแบตเตอรี่เพราะว่าดิฉันขายคืน
เพราะว่าคุณขายคืนใช่ไหมคะ อ่า
เช่นเดียวกันเหมือนกับคุณที่คุณจารณีพูดแต่ถ้าสมมติว่าคุณเอาคุณไม่ขายคืนคุณเอาแบตเตอรี่มา
อืม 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 ค่ะ
คุณต้องเอาเงินถ้าสมมติคุณเอาไปทำอะไรอ่ะ
อืม
ถ้าคุณจะเอาไปทำอะไรแบตเตอรี่ดิฉันถามหน่อย
ส่วนใหญ่ก็ต้องไปขายคืนนะเนาะเอาไปขายค่ะ
ใช่ไหมเออเออแต่ถ้าเราเอามาเนี่ยหรือเราลืมลืมที่จะขายคืนเราก็ต้องเอาไป
อืม
พอเราเอาไปทิ้งอ่ะเราต้องจ่ายค่าบำบัด
อืม อืม
แต่เมืองไทยอ่ะไม่มีใครเอาแบตเตอรี่ไปทิ้งอ่ะ
อ๋อเพราะว่าขายได้ไง
ใช่เพราะว่ามันขายได้ไง
อ่า ซึ่งซึ่งเขาก็ต้องเอาไปจัดการอะไรเขาทางบริษัทผลิตแบตเตอรี่เขาเขารับซื้อคืนมาเพราะเขาสามารถเอาไปบางชิ้นส่วนเนี่ยสามารถเอาไปใช้
เขาก็เอาไปทำได้ เขาเอาไป rechargeable ได้ค่ะ
เอาไปใช้ประโยชน์ได้ใช่ไหมคะนั่นนั่นคือหนึ่งตัวอย่างอย่างแบตเตอรี่รถยนต์แต่ว่ามันยังมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ใช่ค่ะค่ะ ซึ่งเขาไม่ค่อยใช้
อีกเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ
เราจะเห็นได้เลยอ่ะคุณ สุเมธาคุณลองไปสังเกตที่บ้านคุณอ่ะ
ค่ะ อืม
คุณมีแบตเตอรี่อะไรที่คุณยังใช้อีกบ้างที่เป็นขยะพิษอ่ะ
อ่าเดี๋ยว
นอกนอกจากโทรศัพท์มือถือ
อ่านะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแต่ว่าตอนนี้อ่าอันนี้คือช่วงคุยเล่าเมาส์ข้ามทวีปค่ะ
นะฮะ เมาข้ามทวีปค่ะ
คุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีป